กรมชลประทาน ลงพื้นที่ส่งมอบกำลังใจและถุงยังชีพ พร้อมสุขากระดาษ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ เอส ซี จี เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอ่างทอง โดยกองส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและส่วนยุทธศาสตร์ ลงพื้นที่ส่งมอบถุงยังชีพและน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ชุด และสุขากระดาษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ในพื้นที่ตำบลกกเจา อำเภอบางบาล ตำบลบ้านรุน ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
ดิฉันเป็นตัวแทนของชาวบ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณหน่วยงานกรมชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา บางบาน หนูขอขอบคุณแทนชาวบ้านหมู่ เก้า ตำบลบ้านใหม่ ที่หน่วยงานได้มาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม และถุงยังชีพให้กับพี่น้องหมู่ เก้า ตำบลบ้านใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ